สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกันอีกครั้งนะคะ ใน Aksorn Learn วิชาภาษาไทยชั้นป .สาม กับครูฝ้ายนะคะ เด็กๆ คะ เมื่อชั่วโมงที่ผ่านมาเด็กๆ ได้เรียนเรื่องคำนามกันไปสองชนิดแล้วนะคะ ยังจำได้ไหมคะคำสามัญนามและวิสามัญนามอ่าสามัญนามก็คือนามทั่วไปไม่ชี้เฉพาะเจาะจง เช่น ครู นักเรียน เด็ก แมว ส่วนวิสามัญนามก็จะชี้เฉพาะเจาะจงขึ้นมาค่ะ เช่น ครูฝ้าย เด็กหญิงก้อยอ่าอย่างนี้เป็นต้นนะคะเด็กๆ เด็กๆยังจำได้ใช่ไหมคะ ก่อนที่จะเข้าสู่การเรียนเรื่องคำนามอีกสามชนิดค่ะ เด็กๆ เตรียมตัวให้พร้อมค่ะ หยิบหนังสือเรียนภาษาไทยหลักภาษาและการใช้ภาษาชั้นป .สาม ของอักษรขึ้นมาเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆ คำนามนะคะ เด็กๆยังจำได้ใช่ไหมคะ คำนามคือคำที่ใช้เรียกชื่อคน สัตว์ พืช สิ่งของ สถานที่ หรืออาการต่างๆ เช่น พ่อ บ้าน ปู ถนน ชลบุรี สวนจตุจักร คณะ ฝูง ความดี การเดิน แผ่น เด็กๆ คะ ถ้าจากที่เราเรียนไปแล้วสองชนิดนะคะ เด็กๆยังจำได้ไหม พ่อ บ้าน ปู ถนน อ่า ยังจำได้ไหม เหล่านี้คือสามัญนามนะคะ เด็กๆ ที่วงกลมไว้เนี่ยคือ สามัญนาม จำได้ใช่ไหมคะเด็กๆ เพราะว่าเป็นคำที่ไม่เฉพาะเจาะจง อ่า ส่วนคำว่า ชลบุรี สวนจตุจักร ยังจำได้ใช่ไหมคะ ชี้เฉพาะเจาะจงไปเลยว่าเป็นสถานที่อะไร เป็นชื่อใคร เป็นสัตว์ชนิดใด อ่า นั่นก็คือวิสามัญนามค่ะจำได้ใช่ไหมคะเด็กๆ คราวนี้ค่ะ มาดูกันที่คำนามเนี่ย อย่างที่บอกไปเมื่อชั่วโมงที่แล้วแล้วนะคะ มีห้าชนิด คือสามัญนาม วิสามัญนาม ซึ่งสองชนิดนี้ เด็กๆได้เรียนไปแล้วนะคะ ในชั่วโมงนี้ค่ะ เราจะได้เรียนเรื่องสมุหนาม ลักษณะนาม และอาการนามค่ะ อีกสามชนิดนะคะ สมุหนาม ลักษณะนาม และอาการนาม สมุหนามค่ะเด็กๆมาดูกันที่สมุหนามเลยอ่านว่า สมุหนาม สมุเห็นไหมคะเป็นคำที่มีอักษรนำด้วยนะคะสมุห นาม เป็นคำนามที่บอกลักษณะ ของคนสัตว์สิ่งของที่รวมกันเป็นกลุ่ม อ่าเด็กๆต้องดูตรงนี้ให้ดีนะคะ เป็นคำนามที่บอกลักษณะของคนสัตว์สิ่งของที่รวมกันเป็นกลุ่ม นี่นะคะ เน้นตรงนี้เลยค่ะที่รวมกันเป็นกลุ่มนะคะ จะเขียนอยู่หน้าคำนามทั่วไป รวมกันเป็นกลุ่มแล้วก็จะเขียนอยู่หน้าคำนามทั่วไป คำนามทั่วไปก็คือสามัญนามนะคะเด็กๆเช่น นี่ค่ะอยู่ข้างหน้าคำว่าปลา ฝูงปลา อยู่ข้างหน้าคำว่าดนตรีค่ะวงดนตรี จากรูปนี้นะคะอยู่ข้างหน้าคำว่าครูเป็นคณะครู และ รูปสุดท้ายค่ะอยู่ข้างหน้าคำว่าช้าง โขลงช้าง ดูอีกครั้งนะคะเด็กๆฝูง วงคณะ โขลง ถ้าอยู่เดี่ยวๆเนี่ยอาจจะแยกไม่ค่อยออกว่าจะเป็นคำนามชนิดชนิดไหนแน่ๆนะคะ แต่ คำนามที่เป็นสมุหนามนี้มักจะอยู่หน้าคำนามทั่วไปหรือคำสามัญนามนั่นเองค่ะเด็กๆเช่นฝูงปลา วงดนตรีคณะครูโขลงช้างอ่าก็อยู่ข้างหน้าคำนามทั่วไปไปเลยนะคะเด็กๆมาดูตัวอย่างการใช้สมุหนามกันค่ะ ตัวอย่างการใช้คำสมุหนามนะคะ เห็นไหมคะ อยู่หน้าคำ สามัญนามค่ะคณะครู จากจากในรูปนะคะก็เป็น คณะคุณครูเนี่ย ยืนกันเป็นกลุ่มเลยค่ะก็คือจากคำสมุหนามคือคำที่มีบอกลักษณะของการรวมกลุ่มกันนั่นเองนะคะ คณะครูประชุมเรื่องการจัดการเรียนการสอนอ่าก็คือ คณะครูคณะนี้นะคะ มาจัดประชุมกันค่ะเรื่องการจัดการเรียนการสอน เห็นไหมคะคำว่าคณะเนี่ยอยู่ข้างหน้าครู ตัวอย่างประโยคถัดมาค่ะ ฝูงปลาว่ายน้ำในทะเล ฝูงปลาว่ายน้ำในทะเล เห็นไหมคะ จากจากรูปนะคะ ปลาเต็มเลยค่ะ เป็นฝูงเลย แล้วก็คำว่าฝูงอยู่ข้างหน้าคำนามทั่วไป อยู่หน้าสามัญนามนะคะ ก็คือฝูงปลาว่ายน้ำในทะเล อ่า ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ นี่คือลักษณะของสมุหนามค่ะ เป็นคำที่บอกถึงการรวมกันเป็นกลุ่มของคนสัตว์สิ่งของนะคะ คำนามต่อมาค่ะ ชนิดต่อมา ลักษณะนาม ลักษณะนาม คือคำนามบอกลักษณะ อันนี้ก็บอกลักษณะเหมือนกัน เป็นคำนามที่บอกลักษณะของคำนามทั่วไป แต่มีข้อสังเกต คือ ลักษณะนามเนี่ยมักเขียนอยู่หลังจำนวนนับ จำนวนนับคืออะไร ต้องทบทวนความรู้ทางคณิตศาสตร์ด้วยนะคะเด็กๆ จำนวนนับเช่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า ลักษณะนามมักเขียนอยู่หลังจำนวนนับ เช่น ลูกแมวสามตัว อ่า เห็นไหมคะ อยู่หลังสามตัวอยู่หลังสาม แหวนสองวง หนังสือห้าเล่ม เด็กๆเห็นไหมคะ ถ้าเราพูดคำว่าตัว วง เล่ม เฉยๆเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจ ลักษณะนาม มักจะอยู่หลังจำนวนนับค่ะ ในภาพ มีลูกแมวสามตัว ลักษณะนามคือคำนามบอกลักษณะ อันนี้ก็บอกลักษณะของแมวนะคะว่าแมวเนี่ยมีลักษณะเป็นตัว ในภาพมีลูกแมวสามตัว ภาพที่สองเป็นภาพแหวน แหวนมีลักษณะเป็นวงนะคะ วงกลม ก็คือแหวนสองวง เห็นไหมคะ วง วงเนี่ยจะอยู่ข้างหลังจำนวนนับคือสอง และ ภาพที่สาม หนังสือห้าเล่ม ลักษณะของหนังสือมีลักษณะเป็นเล่ม เด็กๆย้อนไปสักนิดนึงยังจำได้ไหมคะ เกวียนก็มีลักษณะนามว่าเล่มเหมือนกันอ่าแปลกใช่ไหมคะ เกวียนก็มีลักษณะนามว่าเล่มเหมือนกันเออ เหมือนหนังสือเลยนะคะ หนังสือห้าเล่ม ก็คือเล่มเนี่ยเป็นลักษณะของหนังสือ แล้วก็เล่มเนี่ยอยู่ท้ายจำนวนนับห้า คราวนี้นะคะมาดูลักษณะการใช้ ตัวอย่างการใช้คำลักษณะนามกันค่ะ ลูกนกสองตัวอยู่ในรัง ลูกนกสองตัวอยู่ในรัง เด็กๆต้องดูภาพให้ดีนะคะ จากประโยคลูกนกสองตัวอยู่ในรังแต่ในภาพนี้มีนกสามตัวมีแม่นกตัวหนึ่งแต่ว่าประโยคเนี่ยพูดแค่ลูกนกสองตัวอยู่ในรังอ่า เวลาจะเรียนหรือว่าเวลาจะศึกษาเรื่องอะไรนะคะเด็กๆต้องหมั่นสังเกตจุดเล็กจุดน้อยอะไรอย่างนี้นะคะเพื่อที่ว่าเราจะได้เป็นคนเก่งได้ค่ะแล้วก็เป็นคนช่างสังเกตด้วยค่ะเด็กๆลูกนกสองตัวอยู่ในรัง เห็นไหมคะตัวอยู่หลังจำนวนนับ สอง แล้วเด็กๆยังจำได้ไหมคะ ลูกนก รัง เป็นคำอะไรคะอ่า ลืมไปแล้วหรือยัง เป็นคำสามัญนามนะคะลูกนกรังเป็นสามัญนามเพราะว่าเป็นคำนามที่ไม่ชี้เฉพาะเจาะจงส่วนตัวคำว่าตัวในประโยคนี้เป็นลักษณะนามนะคะ มาที่อีกประโยคนึงค่ะ ลิซ่ามีดินสอสีห้าแท่ง ลิซ่ามีดินสอสีห้าแท่ง แท่ง นี้นะคะ เป็นลักษณะนามของดินสอดินสอสีนะคะนับดูค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่ามีห้าแท่งจริงๆลิซ่ามีดินสอสีห้าแท่ง เห็นไหมคะแท่งลักษณะนามเนี่ยอยู่หลังจำนวนนับอยู่หลังเลขห้านะคะจำนวนนับห้า ซึ่งแท่งเป็นลักษณะนามของดินสอสี แล้วเด็กๆจำได้ไหมคะลิซ่าเนี่ย ระบุตัวตนไปเลยว่าของ ลิซ่าลิซ่าคือ อาจจะหมายถึงผู้หญิงคนหนึ่งอ่า ทีนี้ยังจำได้ไหมคะลิซ่าเนี่ยเป็นคำนาม ลักษณะใดอ่าติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกใช่แล้วค่ะเก่งมากเลยลิซ่าเนี่ยเป็นวิสามัญนามนะคะเด็กๆวิสามัญนามเติมวิเข้าไปกลายเป็นชื่อเฉพาะก็คือ เจ้าของดินสอสีเนี่ยชื่อลิซ่านั่นเองค่ะเด็กๆและ คำนามลักษณะสุดท้ายค่ะ อาการนาม อาการนาม เป็นคำนามที่บอกกริยาอาการ มักจะมีคำว่าการ หรือความนำหน้าคำ มักจะมีคำว่าการหรือความนำหน้าคำ เช่น การอ่าน ความสุข ถ้าเราเห็นคำที่มีการ หรือมีความนำหน้านะคะเช่นการอ่านการเขียนการพูดการดู นี่คืออาการนามเป็นคำนามลักษณะหนึ่งค่ะ หรือเจอคำที่มีคำว่าความนำหน้าความสุขความดี อันนี้ก็คืออาการนามนะคะก็คือเป็นคำที่บอกกริยาอาการค่ะมีการหรือความนำหน้าประโยคนะคะเด็กๆตัวอย่างการใช้คำอาการนามค่ะ จากภาพแรกนะคะ การออกกำลังทำให้ร่างกายแข็งแรง นี่นะคะ การออกกำลัง มีการนำหน้าคำว่าออกกำลัง การออกกำลังทำให้ร่างกายแข็งแรง ประโยคที่สองค่ะ ความพยายามทำให้เราประสบความสำเร็จ ความนี่นะคะเห็นไหมคะ ความนำหน้าคำว่า พยายาม ความพยายามทำให้เราประสบความสำเร็จนี่อีกคำหนึ่งด้วยค่ะเด็กๆความสำเร็จ เห็นไหมคะ คำที่มีอาการนาม ไม่ยากค่ะคำที่เป็นอาการนามนะคะมักจะมีการ หรือความนำหน้าประโยคนำหน้าคำ นะคะ คำที่มีอาการนามก็อย่างนี้นะคะเป็นต้นการออกกำลัง การพูด การสอนการเรียน ความนะคะคำที่มีความนำหน้าก็ความพยายามความสำเร็จความดีความชั่ว นี่คือ การใช้คำที่มีอาการนามนะคะในประโยค การเรียนรู้เรื่องคำนามเนี่ยจะทำให้เด็กๆเนี่ย เลือกใช้คำได้ถูกต้องนะคะ แล้วเด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่า คำนามส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ตรงส่วนไหนของประโยคจากประโยคที่ได้ดูเป็นตัวอย่างมานะคะเด็กๆคำนามเนี่ยเราจะพบได้ในประโยคทั่วๆไปได้เลยคำนามเนี่ยจะทำหน้าที่ในประโยคเนี่ยได้หลายหน้าที่เลยค่ะ จะสังเกตเห็นว่ามักจะอยู่ต้นประโยคอยู่ท้ายประโยคก็มี นั่นก็คือเพราะว่าคำนามเนี่ยเขาทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคค่ะถ้าเกิดเขาทำหน้าที่เป็นประธานของประโยค นี่นะคะข้อหนึ่งเขาทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคเนี่ย เขาก็มักจะอยู่ข้างหน้าเลยค่ะเช่นตำรวจจับผู้ร้าย นาทีขับรถยนต์ปลาว่ายน้ำ แมวจับหนู หมาเห่า นี่นะคะเห็นภาพไหมคะหมาเห่าห้องห้อง หมาเห่า แมวจับหนูปลาว่ายน้ำ นาทีขับรถยนต์ตำรวจจับผู้ร้าย เด็กๆคะสังเกตไหมจริงๆแล้วคำว่า ผู้ร้าย รถยนต์หนู นี่ก็เป็นคำนามเหมือนกัน อ่าแต่ว่า ไม่ได้เป็นประธานของประโยคนะคะส่วนที่เป็นประธานของประโยคเนี่ยมักอยู่หน้าประโยคเลยค่ะอย่างเช่นเนี่ยนะคะตำรวจจับผู้ร้าย ตำรวจเป็นคนไปวิ่งจับผู้ร้าย นาทีขับรถยนต์นาทีเป็นคนขับรถค่ะ ปลาว่ายน้ำ แมวจับหนู หมาเห่าอ่าอยู่หน้าประโยคทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคนั่นเองค่ะเด็กๆนอกจากนี้ค่ะ จะเห็นว่าบางส่วนคำนามที่อยู่ท้ายประโยคนะคะเด็กๆอ่าเขาอยู่ท้ายประโยคเพราะเขาทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคค่ะ แมวจับหนูอ่าหนูมาแล้วค่ะเด็กๆแมวจับหนู พ่อกินข้าว น้องดื่มนม อ้ำเตะฟุตบอล เขาย้ายมาอยู่ตรงท้ายประโยคแทนเขาทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคค่ะคำนามทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยค เห็นไหมคะแมวแมวพ่อน้องอ้ำแมวพ่อน้องเป็นสามัญนาม แมวพ่อน้องเป็นสามัญนามส่วนอ้ำเนี่ยเป็นวิสามัญนาม แมวพ่อน้องอ้ำอยู่ข้างหน้าประโยค ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคส่วนหนูข้าว นมฟุตบอล ทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคค่ะไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆหน้าที่ของคำนาม ทำหน้าที่ทั้งเป็นประธานของประโยค และเป็นกรรมของประโยคด้วยค่ะเด็กๆซึ่งอย่าลืมว่าคำนามมีห้าชนิดค่ะ จำได้ใช่ไหมคะเด็กๆไม่ยากเลย เมื่อได้เรียนรู้เรื่องชนิดของคำนามครบทั้งห้าชนิดแล้ว คราวนี้ มาฝึกสมองกันสักนิดค่ะเด็กๆมาลองเติมคำนามในช่องว่างให้เป็นประโยคที่ถูกต้องสมบูรณ์ เด็กๆอาจจะเติมคำซึ่ง เหมือนหรือแตกต่างกันก็ได้นะคะ อาจจะเหมือนทั้งเพื่อน เหมือนครู หรือว่าแตกต่างกับเพื่อนแตกต่างกับครูก็ได้ มาลองเติมกันค่ะเด็กๆ คุณแม่อวยพรวันเกิดให้ลูกมี เอคุณแม่อวยพรวันเกิดให้ลูกมีมีอะไรเนาะ อวยพรนะคะคุณแม่อวยพรวันเกิดให้ลูกมี ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอ่าครูจะเติมคำนามว่า ความสุข เด็กๆเติมเติมเหมือนครูไหมคะ เออเหมือนกันไหมคะ คุณแม่อวยพรวันเกิดให้ลูกมีความสุขอ่ายังจำได้ไหมคะแล้วว่าคำนามที่มีความนำหน้านั่นก็คือ อาการนามนั่นเองค่ะเก่งมากเลยนะคะเด็กๆข้อสองค่ะ มาเติมคำนามกันแม่ครัวซื้อจุดจุดจุดสามจุดจุดจุด ยังจำได้ใช่ไหมคะอยู่หลังจำนวนนับเป็นเป็นลักษณะนามค่ะ แม่ครัวซื้ออะไรดีเนาะ ซื้ออะไรดีคะซื้อ ครูให้แม่ครัวซื้อปลาแล้วกันค่ะซื้อปลา ซื้อปลาสาม ต้องเป็นลักษณะนามใช่ไหมคะลักษณะนามของปลาคือ ตัวค่ะ แม่ครัวซื้อปลาสามตัวเก่งมากเลยค่ะเด็กๆมาที่ข้อที่สามค่ะ ลุงพานโรงตัด จุดจุดจุด ตัดอะไรคะ ลุงพานโรงตัดจุดจุดจุดจริงๆแล้วอาจจะตัดกระดาษตัดไม้ หรือว่าตัดต้นไม้ก็ได้อ่า อันนี้ครูก็จะขอให้ ลุงพานโรงเนี่ยตัดต้นไม้แล้วกันค่ะตัดต้นไม้ ตัดต้นไม้เพื่อเป็นการตัดแต่งให้ต้นไม้เนี่ยได้งอกกิ่งต่อไปอีกนะคะ มาที่ข้อสี่ค่ะเด็กๆมาที่ข้อสี่ จุดจุดจุดรักษาคนไข้ ใครหนอเป็นคนรักษาคนไข้เมื่อเราเจ็บป่วยไม่สบายต้องไปหาคนคนนี้เพื่อรักษาอ่าเด็กๆตอบได้ใช่ไหมคะคนคนนี้ก็คือ หมอนั่นเองค่ะ นอกจากหมอแล้วเด็กๆอาจจะเติมคำว่าแพทย์ก็ได้นะคะแพทย์ก็หมายถึงหมอเหมือนกันอ่า และข้อห้าค่ะข้อสุดท้าย จุดๆๆหนังสือทำให้เรามี จุดๆๆอ่า อะไรเนาะควรเติมอะไรดี จะเติมเหมือนกันหรือต่างกันก็ไม่ผิดแต่ว่าต้องเติมให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์นะคะเด็กๆอ่า ครูจะเติมว่าการอ่านหนังสือทำให้เรามี ความรู้ค่ะการอ่านมากๆจะทำให้เรามีความรู้ในเรื่องต่างๆนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็ก ทำได้ไหม ทำได้ครบห้าข้อไหม ทำไม่ได้ หรือว่าขาดตกบกพร่องข้อไหนไปไม่เป็นไรนะคะเด็กๆ กลับไปทบทวนความรู้ใหม่ อาจจะกลับไปดูหนังสือ หรือว่าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมจากหนังสืออื่นๆก็ได้นะคะเด็กๆ เพื่อที่ว่าเด็กๆเนี่ยจะได้มีความรู้ แล้วก็มีความเข้าใจเรื่องคำนามค่ะ แล้วก็จะได้ใช้คำนามเนี่ยในการพูดหรือการเขียนสื่อสารได้อย่างถูกต้องนะคะเด็กๆ ฝึกมากๆ อ่านมากๆ เขียนมากๆ เด็กๆก็จะเก่งขึ้นเองค่ะ ในชั่วโมงถัดไปเด็กๆจะได้เรียนเรื่องอะไร เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ ส่วนชั่วโมงนี้ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education